นี่นะครับผมผักกันจองที่พี่มิวกับพี่ดีนะครับเอามาฝากจากอุบลนะครับผมแล้วเราก็จะเอามาย่างประมาณนี้นะครับมีพริกมีกระเทียมมีหัวหอมนะครับมาย่างให้มันสุกนะครับผมแล้วเราก็จะเอามาหั่นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับพอมันเข้าเครื่องนะครับผม แล้วเราก็จะมาตำกันเลยครับผมใส่พริกลงไปนะครับ
มันก็จังเห็ดคน
นี่หัวหอมนะครับที่ย่างเสร็จแล้วนะครับมาปอกนะครับมาปอกเปลือกออกแล้วก็จะ ลงไป กระเทียมก็เช่นกันนะครับผม
บ่มีผัก
แล้วเราก็สิมาตำนะครับอ้าวโจะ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 
จ้าตำบักพริกเสร็จแล้วเราก็เอา
ใส่ผักกันจองลงไปนะครับนี่ครับแล้วเราก็จะตำนะครับทีนี้ครับจั่ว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 นะครับผมจากนั้นนะครับผม
เราก็ตำ
เราก็จะมาปรุงกันเลยนะครับทีนี้ครับผม
นิดหน่อย
ผงชูรสลงไปนะครับผม สองช้อนครับผมใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกของเรานะครับปรุงแล้วนะครับใส่ลงไปหนึ่งช้อนน้ำปลานิดหน่อยนะครับ
นัว
จากนั้นก็นัวนัวนัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม
อื้อแซ่บปานหยัง โอ้สีสวยปานนี้ เหมือนในคลิปเลย มันที่กูส่งให้เบิ่งเลย ซุป
ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ ปั๊บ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  ตัดลงไป หล่อนลงไป
โอเคครับผมตอนนี้ แจ่วผักกันจองเฮากับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผม อืมพร้อมปิ้งปลาทูนะครับพร้อมผักลวกนะครับผมมามาครับผมมาแซ่บๆกันที่นี่ มาลองชิมกันเลยครับ ผักลวกครับผมแล้วก็ คุยเลยนะครับผักกันจองเฮา มากครับ เป็นคล้ายๆฟิล แจ่วบักเล่นนะครับผม คุยเอาคุยเอาแบบนี้ มากครับ ข้าวสวยบ่ปานใดครับ ถ้าข้าวเหนียวนี่แบบเลยว่าสุดๆ ปลาทูครับผม มากครับ ผักกาดขาวนี่ครับ คุยแบบนี้ได้นะครับผม มาครับ บอกเลยครับว่าสุดๆนะครับผม โอเคผมสำหรับเมนูแจ่วผัดกันจองเฮากับประมาณนี้นะครับผมอยากได้เมนูใดคลิปใดสไตล์ใดกะคอมเมนต์มาแต่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมสิกลับมาเฮ็ดขั้นตอนวิธีการสไตล์ครัวเล็กๆของเฮาเก่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ